ถ้าพูดถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะคะ นครสวรรค์โมเดลนี่ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างของความสำเร็จในการปลูกพืชใช้น้ำน้อยหน้าแล้งค่ะ เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณสกลจินดาวันกันค่ะ
ในภาวะที่หลายพื้นที่ประสบกับภาวะขาดแคลนน้ำนะครับแต่ที่อำเภอบรรพตพิสัยแห่งนี้ครับไม่เป็นเช่นนั้น เกษตรกรที่นี่นะครับหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยตามนโยบายของรัฐบาลที่นี่มีการปลูกถั่วเขียว การปลูกถั่วเขียวที่นี่นะครับใช้ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบ วันผลผลิตที่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมถึง สองร้อย กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ประมาณ หกพัน บาทต่อไร่นะครับซึ่งก็ดีกว่าการปลูกข้าวนาปรังที่ต้องเสี่ยงกับภัยธรรมชาติด้วย ถั่วเขียวถือเป็นพืชที่ปลูกในฤดูแล้งและได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากเดิมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำบลห้วยโรง อำเภอบรรพตพิสัย มีผู้ปลูกอยู่ประมาณ สี่พัน ไร่ ขณะนี้เพิ่มเป็นเกือบหมื่นไร่แล้ว เกษตรกรต้นแบบศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากการที่รัฐบาลประกาศให้อำเภอบรรพตพิสัยเป็นพื้นที่ภัยแล้งงดจ่ายน้ำทำให้ไม่สามารถปลูกข้าวนาปรังได้จึงได้มีการหารือกับสมาชิกภายในศูนย์ว่าจะหาทางออกอย่างไรจากนั้นจึงมีการค้นคว้าหาความรู้นำเงินกองทุนที่มีอยู่ เจ็ดหมื่น บาทมาซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียวเมื่อปลูกได้ผลดีจึงมีผู้ปลูกตามเป็นจำนวนมากและเมื่อได้ผลผลิตที่มีคุณภาพพ่อค้าจึงเข้ามารับซื้อถึงที่ไม่มีปัญหาเรื่องของการตลาด
ตลาดเราไม่ต้องห่วงเพราะมีพ่อค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิจิตร เขตเนี้ยนครสวรรค์อะไรเนี่ยเขาก็เข้ามามามาถึงแปลงมาซื้อที่แปลงเลยรู้ว่าแปลงไหนจะเกี่ยวนะ ตอนนี้เขาแย่งกันเลยพ่อค้าแย่งกันเอากระสอบ มาไว้ให้บรรจุเลย เรื่องการตลาดเราเราไม่มีปัญหาที่ที่จะทำเพราะถั่วเขียวฤดูแล้ง ผลผลิตมันสวยมาก คุณภาพก็ได้ดี
ดำรงสุขุมที่หันมาปลูกถั่วเขียวบอกว่าการกล้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวนาปรังมาปลูกถั่วเขียวถือเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าเพราะจากเดิมรายได้หลักอยู่ที่การปลูกข้าวและเมื่อข้าวราคาตกประกอบกับอยู่ในช่วงภัยแล้งการวางแผนปลูกพืชตามคำแนะนำของรัฐอย่างถั่วเขียวจึงทำให้มีรายได้เสริมส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอยู่อย่างสบายและยังสามารถปลูกพืชเสริมที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวันอีกด้วยที่สำคัญไม่ต้องวิตกกังวลกับปัญหาภัยแล้ง
ก็พอฉีดอยู่ฉีดยามั่งผลผลิตออกมามั่ง ก็ตกไร่ละ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ก็เอ๊ะมันก็พอได้เนาะพอมาดีดดูแล้ว ต้นทุนเราอยู่ที่ไร่ละสองพัน สองพันกว่าแต่ผลผลิตที่เราได้มาก็ประมาณหกพันกว่าบาท เรายังเหลือเงินประมาณสี่พันต้นๆ ก็ยังว่า ก็หันมาหันมาทำดู ก็ดีครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับเขาบอกว่าหากเราวางแผนเรื่องของการปลูกพืชดีๆนะครับในหนึ่งปีสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี เริ่มจากข้าวนะครับข้าวนาปี พอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็มาปลูกถั่วเขียว หลังจากที่เก็บเกี่ยวถั่วเขียวเสร็จแล้วครับก็มีการวางแผนที่จะมีการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแล้วก็ระยะสั้นจึงหันมาปลูกพืชสวนครัว ซึ่งผมก็ยืนอยู่ในแปลงของการปลูกถั่วฝักยาวนะครับซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวันที่สำคัญถั่วฝักยาวที่นี่ยังไร้สารพิษด้วยครับสามารถหยิบขึ้นมานะครับเด็ด แล้วก็รับประทานได้ทันทีครับ และนี่ก็คือนครสวรรค์โมเดลต้นแบบของการปลูกพืชที่ประสบความสำเร็จ แม้จะอยู่ในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่อื่นได้ ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน.